นะคะ5 4 3 2พี่ติ๊กค่ะพี่เชนค่ะวันนี้บวงสรวงเมกะโปรเจกต์สมชื่อเลยเป็นไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศ
ก็ ขอบคุณนะคะความอลังการในวันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งสถานที่ ขอบคุณทั้งช่อง7นะคะ ก็คือที่ช่วยถ่ายทอดนะคะ แล้วก็พร้อมกับออกอากาศนะคะ ขอบคุณสถานที่นะคะ ที่ทำให้ภาพออกมาอลังการสวยงามนะคะ คืออุทยาน100 ปีจุฬาณสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่ทำให้ภาพบรรยากาศเติมเต็มแล้วก็เต็มอิ่มสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ
พี่เชนค่ะเป็นไงคะเรากดดันมากคะในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตของทั้งสี่บ้านเนี้ยค่ะ
ก็ จะทำให้เต็มที่ครับกับโปรเจกต์นี้ครับผมไม่ได้มองว่าเป็น ไม่ได้กดดันครับแต่จะเอาทุกความคาดหวังมาเป็นแรงผลักดันของตัวเองครับให้ทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีที่สุดครับ
ค่ะแล้วแฟนๆอยากรู้มากว่าเรื่องที่เราจะถ่ายทำเป็นเรื่องแรกเราพอจะรู้ยังคะพี่ว่าเป็นเรื่องไหน
สองเรื่องแรกที่เราทำการเปิดกล้องก่อนนะครับก็คือวิวาห์ปฐพีครับกับ
เป็นโรมเสน่หาวาโย
เสน่หาวาโย ครับ
เป็นคู่ของพี่ดินกับพี่โรมก่อนค่ะ
กับพี่ลม ครับผม
ค่ะก็คือน่าจะเดือนนี้ไหม
ก็จะ
เดือนนี้ครับ
เดือนนี้ค่ะ
ค่ะขอถามผู้ที่กำลังจะเริ่มก่อนเลย
คู่หนูสองคู่นี้ค่ะสอง
เป็นไงคะ
เป็นลมเลย
คู่นี้
ค่ะเป็นไงเราเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างคะสำหรับหมวดกับเจ้าหญิง
อ๋อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีเวิร์กช็อปอะไรกันแบบว่าลงลึกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว รอเลยว่าจะเป็นยังไง
เจ้าหญิง
ก็เหมือนที่พี่จีนบอกเลยก็อาทิตย์หน้าจะไปถึงเรื่องบทเรื่องเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆปรับเข้า character ค่ะ
แล้วของเราก็คือจะเป็นเกี่ยวกับบูบูด้วยเนาะทางแฟนคลับช่องเจ็ดเลยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
หนูซ้อมยิงปืนทุกวันเลย
ราคาเราได้ไหมอ่ะ
ยิงไง
ได้อยู่ค่ะ
อยากเห็นเลยอ่ะ
react หน่อยลูก
จิ้มเนาะ
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆเนาะคู่พี่ดินบ้างค่ะของพี่ดินเป็นไงคะสำหรับเจ้าของไร่
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาแสดงร่วมกันด้วย ก็เลยแบบมีได้อ่านนิยายมาก่อนกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ลองดูว่าพี่โรสพี่ดินกับน้องโรสพี่โรสกับน้องดินแล้ว เวลาที่เราเห็นจากในนิยายจินตนาการแบบไหน แล้วก็พอมาสู่ซีรีส์เนี่ยจะเป็น character แบบไหน
ค่ะน้องมิ้นเป็นไงคะหายตื่นเต้นไหม
หายตื่นเต้นแล้วค่ะ ได้แอบไปเรียน acting มานิดหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าเวิร์กช็อปค่ะ จะได้ลง character ค่ะ
คู่เราจะมีมุ้งมิ้งไหม
คงมีทุกวันอยู่แล้ว
โอ้
เหงื่อแตกเลย
โอ้ยเลย
เหงื่อแตกเลยอ่ะพี่เหงื่อแตกเลยรอดูเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปที่คู่ที่กำลังจะถ่ายใช่ไหมพี่ปิ๊กพี่เชนก็คือพอสองเรื่องนี้ปุ๊บก็จะเป็นสอง
ก็จะเป็นคู่นี้
เป็นของ
ขอคู่พี่ฟ้ากับพี่ชาลอตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับบอสเล็กกับเลขา
ได้รวยแล้วลูก
ก็
เตรียมตัวยังไงอะคะถ้าในช่วงที่ใกล้จะได้ถ่ายก็น่าจะมีการเวิร์กช็อปกันค่ะ แล้วก็น่าจะมีการเข้าบทกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแบบตารางค่อนข้างโหดมากๆอาจจะต้องมีการแบบ พักผ่อนกันให้เพียงพอเพื่อเตรียมที่จะรับมือกับตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามา เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีแฟนคลับที่รวมถึงแฟนนิยายค่อนข้างที่จะเยอะด้วยอะไรเงี้ย
ตลอดนะคะ
ของหนูเริ่มอ่านนิยายก่อนค่ะว่า character จะเป็นยังไง แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนวาดภาพของชลดาไว้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนที่จะได้เข้ากับบอสเล็กหรือว่าอโปค่ะ ส่วนใกล้ๆวันน่าจะมีเวิร์กช็อปกันอีกที
แล้วหนูว่าถ้าเป็นแบบไหนคะสำหรับเลขาสไตล์ชาลอตนะคะ
เรื่องนี้รู้สึกว่ามันต้องใช้เสน่ห์ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันคือจุดมัดใจของบอสเล็กค่ะ ก็เลยเดี๋ยวขอไปทำเสน่ห์หน้ากระจกคนเดียวก่อนว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแล้วสวยค่ะ ส่วนมุมกล้องใดๆก็พี่พ่วงกับต้องช่วย
เรื่องนี้พี่ฟ้ารวยแล้วใช่ไหมคะเพราะปกติพี่ฟ้าจะเล่นแต่บทที่แบบว่านิดนึงเรื่องนี้ก็คือรวยขนาดไหนเอ่ย
ก็พอได้ค่ะ ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็มีแบบรถซุปเปอร์คาร์ให้แฟนคลับได้ฟินๆกันบ้างเพราะเราก็สู้ชีวิตมาเยอะแล้ว ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบ dark ดราม่าซะส่วนมากอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นผลงานที่หลายๆคนอาจจะอยากเห็นเราใน look บอสบ้างแต่จริง ๆ มันก็มีความเหลื่อมๆปกติเวลาเราออกงานก็จะเป็น feel แบบนี้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ยากกับการที่จะต้องปรับ look อะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะตัวจริงเราก็รวย
สังเกตจากนาฬิกา พี่ฟ้าสังเกตจากนาฬิกาวันนี้ปะคะนาฬิกาวันนี้ที่เห็นในเทรนด์ X อะ
ใช่ใช่ค่ะลูกชายคนใหม่ค่ะใช่ใช่
ขอไปที่ผู้อยู่หัวนิดนึงค่ะเราเป็นยังไงบ้างคะรักกันกี่โมงยังไงสำหรับโซ่รักกันกี่โมง
อ๋อก็ สำหรับโซลาคานีน้ำหนึ่งก็รับบทเป็นไฟอาจิมาค่ะ
ค่ะในรับบทเป็นกะเพราค่ะ แต่ว่าตอนตีกันไม่ค่อยห่วงค่ะไปห่วงตอนรักกันมากกว่าว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าปกติพอเราเป็นเพื่อนกันเราจะแบบว่า
ตีกันทุกวัน
หยอกๆอยู่แล้ว แต่ว่าพอทานมุ้งมิ้งจากที่อ่านในนิยายอ่ะไม่ค่อยใกล้ตัวเราเลยค่ะ ก็เลย
อาจจะต้องอาศัยการเวิร์กช็อปเข้าช่วยค่ะ
ค่ะต้องตีกันเยอะไหมคะเพราะจริงเราก็ไม่ได้ตีกันนะเนาะแต่พอเราไปเล่นเราก็ต้องตีกันนะต้องแบบว่า
ไม่ต้องจูนกันเยอะค่ะ คือจากในนิยายก็จะเป็นการตีกันแบบพอให้น่ารักพอให้แบบหยิกกันนิดหน่อย ใช่ จูบด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะตัดรอเลย
พี่ฟิวขาพอพูดมาแบบนี้แล้วในฐานะเป็นผู้กำกับอะค่ะเราหนักใจไหมคะที่เราจะต้องแบบว่าเสิร์ฟให้แฟนๆอะเขาแบบว่าได้เห็น moment ของแต่ละคู่ด้วย
จิ้นอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่ได้หนักใจ เพราะว่าเตรียมมาแล้ว
ยังไงอะคะพี่ย้ำแย้มหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไม่สดใหม่
อ่า
เอาเป็นว่าแต่ว่าน่าจะว้าวกันพอ
ก็คือเราต้องทำการบ้านสำหรับ character ต่าง
ทำการบ้านแบบต่างๆแล้วก็ทำการบ้านสำหรับที่อยากจะเห็นครับ เสิร์ฟแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ๆเสิร์ฟแน่นอน
ใช่ครับ
แต่ว่าต่างสไตล์ใช่ไหมคะ
ตามสไตล์ครับเพราะว่า character แต่ละคนก็ตาม character เลย
เดี๋ยวขอฝากแล้วกันนะคะพี่ปิ๊กพี่เชน ฝากซีรีส์
ก็ขอฝากซีรีส์นะคะ 4 Elements นะคะ ก็คือทั้งวิวาห์ปฐพีนะคะ นาทีร้อยเล่ห์เสน่หาวาโย แล้วก็โซ่รักคณีนะคะ ไว้แบบว่า กับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยคงเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถ แล้วก็สุดความสามารถของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกคนก็พยายามเตรียมงาน support ให้เต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดนะคะ ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยที่สุดกับเป็นเมกะโปรเจกต์อันนี้ค่ะ พี่เชนคะ
เรียบร้อย
ก็ฝากติดตามนะครับว่าเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ 4Elements กันแน่นอนครับ ไม่ว่าเริ่มกันมาตั้งแต่งานแถลงข่าวนะครับจนตอนนี้วันบวงสรวงนะฮะการันตีอยู่แล้วว่าในโปรเจกต์ของเราจะยิ่งใหญ่กันขนาดไหนนะครับ ก็ฝากให้ติดตามด้วยนะครับกับบ้านวาทินวณิชทั้ง 4 เรื่องนี้เลยครับ
โอเค
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ